รถเก๋งสไตล์แฮชแบ็กที่สมรรถนะยอดเยี่ยมแต่ราคาย่อมเยาค่ะ Mazda สาม Skyactiv สองจุดศูนย์ C ปี สองพันสิบห้า ตัวรถจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นรถบ้านผู้หญิงใช้มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ปัจจุบันแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ป้ายแดงราคา เก้าแสน กว่าเลยนะคะ วันนี้รถมือสองราคาไม่ถึง สามแสน แล้วค่ะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ คุ้มค่ายังไงเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ โคมไฟหน้าใสแจ๋วเลยค่ะ คันนี้เป็นฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอก กระจังหน้าสีดำล้อมรอบด้วยโครเมียม กุญแจรีโมทสองดอกมีมาให้ครบเลยค่ะ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวค่ะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รูปทรงห้าประตูด้านหลังจะมีไฟเบรกดวงที่สามด้านบนแบบนี้ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุด ฝาท้ายเดิมไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะคะ มีแผ่นบังสายตาค่ะ มีถาดวางของกันรอยกันกระแทกมาให้นะคะ พื้นพรมค่ะ ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่อุปกรณ์การเปลี่ยนยาง ส่วนด้านข้างตรงนี้จะเป็นที่เก็บแม่แรงนะคะ เบาะปรับพับแยกได้แบบ หกสิบสี่สิบ นะคะ ใส่ล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ เป็นล้อแม็กเดิมๆ สวยๆ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยค่ะ ภายในสีดำ ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนเคปลาค่ะ ฟังก์ชันใส่มาให้ค่อนข้างครบเลยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าค่ะ เบาะหนังสีดำ ด้ายสีแดงค่ะ เดิมๆจากศูนย์ คอนโซลหน้าสีดำเท่ๆ เรียบหรูแบบนี้เลย เลขไมล์ปัจจุบัน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนค่ะ หน้าจอ Center Display นะคะ แบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว ควบคุมด้วยปุ่ม Center Commander มีวิทยุ FM AM พร้อมกับเครื่องเล่น CD MP3 สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะ แอร์จะเป็นแบบปรับมือหมุนค่ะ ปรับได้หลายระดับเลย ที่วางแขนนะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Power Outlet ค่ะ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่วางแขนและช่องวางแก้วน้ำมาให้นะคะ แผงประตูและเบาะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นแผงประตูและเบาะฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายด้านหลังนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า ใช้งานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องเดิมๆ ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะคะ โครงสร้างสวย บอดี้สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวพามาลองขับกันนะคะ คันนี้นะคะที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เนาะ แรงม้าเขาก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า ลองเหยียบแล้วออกตัวพุ่งใช้ได้เลยค่ะ รุ่นนี้พวงมาลัยจะไม่หนักแล้วก็ไม่เบานะคะ จะค่อนข้าง firm เวลาขับและรู้สึกมั่นใจตามสไตล์ของ Mazda เลย จังหวะเข้าโค้งดีค่ะ รถเกาะถนนได้ดีมาก เครื่องเกียร์เดินเรียบนะคะ ช่วงล่างนิ่งๆเลยค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้ที่จุ๊บคาร์นะคะ รถอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพค่ะ ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันหกร้อย บาทจ้า